หักกันเด้
เอาปึดสวัสดีพี่น้องอะ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เช้านี้วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ครับผม
เออ สิพา เออ สิพาเก็บข้าวโพด
สีมาหักข้าวโพดไปต้มครับผมอยู่นี่แหละบางพี่เฮานี่แหละครับปลูกข้าวโพดอยู่บางพี่
ครับ เออ สมุทรปราการ
สมุทรปราการเฮาครับ
เออข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียวสิเอาไปหักไปต้ม
อะ
หัก ล็อตแรกครับผม
รอดแรก โอเค เปิดให้เพิ่นเบิ่ง
ในเบิ่งเม็ดนะครับ
สุดดีค่ะเต็มดีค่ะพี่น้องเออแถวสุด
เต็มแถวสุดเหยียด
เออ
เดี๋ยวสิลองไปต้มมั้งครับมันสิ
เออโอเค
รสชาติคือสิหวาน กำลังพอดีกินครับนี่ ไหมกำลังแห้ง
ผุนไปทางผุนนะ อืม
ร่มครับมื้อนี้ร่มร่ม
ร่มดีค่ะ
ร่มหนาวร่มเย็น
อืม
บรรยากาศดี ต้มเขาก็ต้มทั้งเปลือกเลยไม่ต้องไปแกะ
เออ อันนั้นดำๆเออเครื่องเหลืองๆนั่นปึด นั่นซ้ายมือโอ้ขวามือนั่นนั่นต้นนั่นแม่น่ะ นั่นข้างกันบ่อนหื้อหักบ่เลยบ่
หักแล้ว
อ๋อพี่มาทางผีตึ๊ดตึ๊ดอันนั้นตายเลยอ่ะตึ๊ดเปลือกตาย
บ่ตายดอก
มาแต่ย้านมันบ่แก่บ่แก่
พอดีซ้ำนี่ละ อ่อนกว่านี้มันก็
อันสำเนียงก็สิศรีสะเกษแหน่กับลูกเขยร้อยเอ็ดเด้ร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่คือก็ไปเตยใส่
เออต้มใส่ใบเตยนำ
มึง มึงกาบ
ปืดๆนั่นต้นนั้นต้นตายกาบตายเลย
กาบมันเริ่มขาวนี่ กาบเริ่มขอบมันนี่เริ่มขาวนี่มันใส่ได้แล้ว
บ่ อ๋อ บ่ฮู้แหล้วบ่เคยปลูกข้าวโพดขายเนาะ
นี่ ไม้แห้ง
เขยร้อยเอ็ดเพิ่นเคยปลูกข้าวโพดขายพี่น้อง
ยันแต่บ่แก่ติ
น้องชายข้อยนี่ล่ะ พูด พอดีก็สิได้ตัดต้นมันก็ สิเอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่ ใส่บักพริก ตัดต้นข้าวโพดออกเอาปุ๋ยใส่บักพริก เอ้ยพี่น้องเอ้ยมันคือความภาคภูมิใจข่อยอย่างแห้งนะ
ฟักใหญ่ดี
<laughs> ปลูกข้าวโพดอยู่บางพีอยู่ศรีสะเกษบ่เคยได้ปลูกข้าวโพดกินจักเที่ยมาอยู่บางพีปลูกข้าวโพดกินอีกกินอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย
ฟักใหญ่ในเต็มทุกฟักครับ
อืมฟักใหญ่ได้เต็ม
นี่ก็เก็บบ่ปลูกเนาะ
ศรีสะเกษบ่ปลูก
ที่เยอะแยะว่าก็ปลูก
อืมนี่ นี่ฟักนี่ก็ด้นเลยได้ปึดนี่
ที่น้อยๆแล้วจักแหน่ยังใส่
ที่น้อยแย่ใส่
เดี๋ยวเอาตัวแก่ก่อนอีกก่อน
เออ รอดรุ่นก็สิได้อีกหม้อใหญ่อยู่ได้พี่น้อง
สามหมอคุณละอยู่นี่
เออ
สามสี่หมอคุณละ
สิหักต้มไปสู่ผู้แล้วปลูกข่อยนี่มีหน้าที่หดอย่างเดียวสำหรับแป้งนี่ได้นอกนั้นข่อยปลูกเบิด เฉพาะสองแป้งนี่แล้วปลูก ตะมุตะมีข่อยก็สิพอต้มละอีกสองสามมื้ออีกสองบ่เกินสามมื้อ ได้ได้ต้มตะมุตะมิ
แม่เราปลูกไว้แล้วไปนอนโรงพยาบาลแล้วบ่ได้ออกเฮ็ดข้าวโพดแล้วแก่
<coughs> แล้วปลูกไว้
ต้นน้อย
เราไปนอนโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ยให้กำลังใจแล้วแน่เด้อ เราเจ้าข้าวโพดแกนี่แล้วสิต้มไปฝากเรานี่
เอาตัวไปฝากแล้วบ่
คนปลูกก็ได้
ปลูกตั้งแต่ต้นน้อยๆจนข้าวโพดต้ม สุกสิต้มกินได้ยังบ่ออกเลย
อยู่ก็อยู่มอนอยู่งานข้าวโพดอยู่โรงพยาบาล เจ้าข้าวโพดได้ต้ม แล้วปลูกไว้ต้นถ้าก็ขึ้นได้สี่ห้าใบบ่เราก็ไป
เข้าไปไอ้วะ
เอาต้นมันรุ่นนี่ให้มันเบิดรุ่นนี่เอาไว้อีกรุ่นมันได้อีกหม้อหนึ่งต้นนั้นบ่แม่นบ่น่ะพูนพูนปึดใต้ๆพูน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 เห็นบ่พูน พูนฟังพุ่นแม่น่ะ มันสิแก่ พูนแม่ที่ป้ายละนั่นนั่น
โอ้ยอย่าสุ่มมาอ่านบ่
โอ้ยโทษเด้อพี่น้องข่อยถ่ายก็พูนแป้งพูนต้นพูนพูนบ่พูนพูน
เออเห็นอยู่
เออ
มันอ่านเบิดเลยตัว
ฮะ
มันเกลืองเบิดเลย
อันผู้ถ่ายกล้องก็สิงึมงับงึมงับแหน่เด้อจ้ะพี่น้องข่อย เออนี่ นี่นี่ เออ
ก็มาไปกำกับอยู่บนเขาของ
<laughs> บ่ได้เบิ่งเอากล้องแนมตั้งแต่เขาสิหักข้าวโพดผิด
โอ้ย
<laughs> เขาต้มขายเขาสิรู้อยู่ตัวบัดนี้
โอ้
<laughs>
ไปพอละ
โอเค
นี่หมอหนึ่งหมอใหญ่หนึ่ง
ได้หม้อใหญ่หนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยสุดเบิดสุไหนได้นั่น ได้ตะกร้าหนึ่งได้หม้อหนึ่งนั่นล่ะนี่ ยี่สิบกว่าฝักนี่ละมั้งนี่ พูด บ่มีแดดบ่ได้ไปทางใดพี่น้องถ่ายแต่สวนนี่ล่ะนี่
ตามนี้ล่ะสิได้ไปต้มได้บาดนี่
เออ
ถ้ามาซีมน้ำกัน
อืม พักกล้องไว้ก่อนถ้าเบิ่งมันต้มสุกมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ มันสินางสวัสดีกล้องแน่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพามาเก็บข้าวโพดตะมุตะมินะคะ
เออ
วันนี้
เออตะมูอะไรอันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียว
เดี๋ยวติดตาม โอ้อันนี้ไม่ตะมุตะมิค่ะ อันนี้อันทั้ง
อืม
ยาวทั้งใหญ่
เออทั้งใหญ่ทั้งยาอืม
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อ
อืม เออ
โอ้ยจังแมันเนาะจังแมันรอท่านเนาะ
<laughs> นี่พี่น้องตะมูตะมีอีกสองสามมื้อขึ้นว่าได้ต้มเพราะว่าอันนี้ ฝอยมันตายละ
โฆษณาเข้ามาให้อันน้ำเน็ต
โอ้โฆษณาข้าวหมากได้กี่มา
ยังว่า อันพี่น้องข่อยหดเกือบแล้วแล้วมาที่หลังนะ ข่อยมามื้อนี้ข่อยตื่นแต่เช้ามื้อนี้ข่อยนอนแต่เว้น เอานางมาตัดอันนี้เร็ว ตัดไอ้ตัดใบเตยไปใส่ต้มข้าวโพด คนงามพี่น้องมื้อตีล่ะกินข้าวหมากแต่เช้าจนปากแดงเบิดแล้ว
อันนี้ข้าวหมากอย่างอร่อยนะครับติด
ข้าวหมากกะ ข้าวหมากก็มีขายด้วยจ้ะพี่น้อง ติดต่อได้จ้ะข้าวหมากแซ่บแซ่บ
ศูนย์หกหนึ่ง
เอาโฆษณาไป
แปดห้าสองหนึ่งห้าห้าเก้า
เออ
ติดต่อได้นะครับข้าวหมากสุดอร่อย
เออข้าวหมากเอออร่อยมากนู่นรู้จักใบเตยไหมน่ะรู้จักใบเตยไหม
มีทั้งข้าวขาวข้าวดำ ในล่ะ
อย่าไปเหยียบต้นไอ้นี่นะ เอาไปใส่เอาอ่อนใบเตยไปใส่ต้มไปใส่ข้าวโพดต้มโอ๊ย
อย่าง
<laughs> อย่าไปตัดหุ่นเธอดิ <laughs> ตัดต้นนี่เดี๋ยวเธอสิไปตัดถืออันนั้นคืออะไรยังเกาะ
เขาอุตส่าห์หามยังไป
<laughs> นี่นี่นี่แก่ๆนี่ก็ได้นี่เห็นบ่แถบนี่ที่เขาตุดเอานี่มาบ่แม่นหยังหรอกสารเธอไปตัดถือไอ้ เครือบักบวบ เออ ลงไปอีกนั่นแถวนั้นขอบขอบมันไต่ลงไปไว้สันๆนั่นก็ได้
นี่สิเนาะ
นี่ เออ นี่นี่นี่เห็นบ่ต่อหน้าเธอนั่นสี่หาการนั่น
นี่เนาะ
เออ รอบไปหันนั่น อ้อมไป เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ก็ว่าน้ำยางอย่างนางเอกสองข่อย นางเอกสองพ่อละมั้ง พูดพี่น้องมันมีหลายรุ่นสามรุ่นข้าวโพดข่อยบ่ได้อิหยังดอกข่อยสิ
อันนี้กำลังจะเกิดผลได้ผล
อ่ะ อืมอันนี้เดี๋ยวโอ้ยสะท้อนเออเว้ยสะท้อนอ่ะ เดี๋ยวถ่ายภาพก่อน
อันนี้กำลังจะได้กินผล
มาเอา เดี๋ยวค่อยมาพบกันตอนต้มสุกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาต่อด้วยปลูกหอมอย่างท่านี่แหละเอาไปหาผีมะลิเถอะ
กดได้ยังนี่
กดแล้วเอาไป
เอาธรรมชาติก่อนตอนนี้ลมแรง แบบสวยๆ
มาต่อด้วยปลูกหอมแขก เก็บข้าวโพดไปต้มซ้ำข้าวโพดต้มสุก ไปฝุ่นมาผีมะลิ
เอาหมวกไว้ในหอม
แต่ละ
หมวกเพอเวอร์
เอาหมวก หมวกเพอเวอร์อันใด นี่นะ นี่บ่
บ่ได้รู้จักหมวกเพอเวอร์นะเป็นบ่มันเป็นแนวสารสารนั่นข้างเสื้อเขานั่น
ใส่ อ๋อ ทั้งไทย <laughs> นี่เหรอเพอเวอร์ ต้นมะละกอสวยๆวิว แสงตะเวนจ้าน้องยืนกันน้ำตาหลบเงา หากสุดใจเงาเงา หากเขาที่เคยเก่าแล้ว
ตัว
<laughs>
ยังสันตัวตรงนี้สีสัน จะตะบึงคลิปเนี่ยเนาะ
อันนี้เป็นวิธีการปลูกหอมแขกเลยจ้ามื้อนี้โอ้ยตายฮะ
วันนี้วันหยุด เราก็สิซอยกันปลูก
มื้อนี้วันหยุดมื้อนี้มาปลูกหอมแขกเด้อพี่น้อง นี่
นี่นี่พันธุ์เขา
นี่
พันธุ์เขา
พันหัวใหญ่ๆงามๆนี่
เราก็จะปลูกแบบว่า เราไม่รู้ว่าปลูกยังไงเราปลูกตามที่เราคิดว่าน่าจะปลูกแบบนี้นะไม่รู้จะ
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
น่าจะติด ถ้าเราปลูกหอมแขกไม่ได้กินเราก็ไม่ต้องปลูกอะไรแล้วเนาะ
น่าจะติด อันนี้ก็ผลงาน สวยๆ โอ้ย ให้ทวงเขามา
นี่
ยืนแก้ผ้าถ่ายรูปหวานแวว
สวยมาก
นี่วิธีการปลูกหอมแขก
จะรดน้ำก่อน ครั้งหนึ่ง ปลูก เสร็จแล้วก็จะเอาฟางปู ปูเสร็จแล้วก็ปลูกปลูกเสร็จแล้วก็จะรดน้ำให้ฉ่ำๆอีกรอบนึง นี่เราจะปลูกกินหัวเขา หัวเขาปลูกง่ายถ้าหอมไทยเราจะปลูกยาก
เอาเฮากินใบได้อยู่บ่พี่มัน
ได้กินได้ทั้งใบทั้งหัว หอมไทยเรามันจะปลูกยากแต่นี่ง่ายไง เราก็ซื้อจากตลาดแหละมาเนี่ย
มันเป็นใบจังใดล่ะฮะ
ก็ใบอย่างนี้แหละเหมือนต้นหอมเรานี่แน่แต่ใบเขาจะใหญ่
เอาล่ะ อืม เรากินต้มข้าวโพด <laughs> เรากินนั่นกินนี่ต้องเอาให้อิ่มก่อนก่อนที่จะไปนอน
ชาร์จพลังงาน
ต้องไปชาร์จพลังงานก่อน ก่อนที่จะไปนอนหลายชั่วโมง
เราต้องไปคัดเอาอีกนะเนี่ยไม่พอนะเนี่ย
เดี๋ยวคัดเอาหัวใหญ่ๆตึงๆ
หัวเหี่ยวๆก็ได้ หัวเหี่ยวๆมัน มันก็เป็นหมดเลย
อืม <coughs>
คนคนปลูกประจำไม่อยู่ไปนอนโรงพยาบาล เฮ้ยอันนี้มือมืออะไรนะมือสมัครเล่น
นี่มือสมัครเล่น <laughs> แต่ไม่แน่ ผลผลิตออกมาอาจจะเลิศหรูอลังการ
เดี๋ยวค่อยชม
ค่อยดูตอนต่อไปตอนออกผลผลิต
ถึงไหนแล้วเมื่อกี้
กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้สิบสองนาทีแล้ว
ไปหอม
ไปไหน
ไปของ นั่งกำลังเสือเสือไปเลย
ย้ำพ่ออยากไปนั่นล่ะว่าโตมีมองนางย้ำเสียสิบอกนางเทเลอเทเลอไป
ขายรอไป
อาจจะว่าผ้าลิงไม่ถือหรือเปล่าว่าก็จะว่า
แม่ขายไปเรื่อยๆก็
<laughs> อันนั้นอันนั้นก็ลิงและล่ะ
ไปถึงโรงพยาบาลก็จอดมันนอนโรงพยาบาล
จอดโรงพยาบาล
เข้าน้ำเกลือ
เขาน้ำเกลือต่อบอกเงี้ย
พักขนาดมันติดละตัวนี่ว่าคุณอ้อยอ้อยมันบางกลาง
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
คุณอ้อย แล้วจังหน่อยก็ปุ๋ยหดมันเห็น
รอดูผลผลิตหอมแขกต่อไปนะครับบ๊ายบาย